หลวงพ่อพา นักศึกษาครูสมาธิประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา มาเดินธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ท่านก็บอกว่าการทำสมาธินั้น ไม่ใช่ว่าใครจะทำให้ใครก็ได้ หรือว่าคนนั้นจะทำให้คนนี้ได้ ใครอยากได้พลังจิตอยากได้สมาธิคนนั้นต้องทำเอาเอง เพราะนั้นสวดมนต์ก็ทำเอาเองนั่งสมาธิก็ทำเอาเองเดินจงกรมก็ทำเอาเองแม้แต่ทำความสะอาดน้ำตกก็ทำเอาเอง อันนี้คือเจ้าอาวาสนั่นเนี่ย แต่ว่ามาทำความสะอาดน้ำตกเพื่อให้คนที่มาชมน้ำตกหรือว่ามาวัดเทพเจติยาจารย์นี่เกิดความพึงพอใจไอ้ความพึงพอใจเพราะเห็นน้ำตกสวยเพราะเห็นหน้าตาเจ้าอาวาสดีเอ้ย ประมาณนั้นนะเขาก็เลยความเบิกบานใจเกิดขึ้นโอ้น้ำตกก็สวย บริเวณวัดก็สวยที่สวยได้ก็เพราะว่าน้ำมือเจ้าอาวาส แล้วก็ทุกคนนั่นแหละโยมทุกคนที่มาวัดเทพกิริยาอาจารย์ก็มาช่วยกันทำความสะอาดปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่แล้วในที่สุดมันก็สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละเพราะฉะนั้นคนเราถ้าหากว่าเกิดมาแล้วหน้าตาก็ใช่ว่าจะหล่อจะสวยตั้งแต่เกิดมันก็ต้องโตเติบขึ้นมาด้วยการบำรุงอาหารข้าวหวานต่างๆและก็สิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็จัดนั่นดัดนี่หน่อยตกแต่งนั่นตกแต่งนี่หน่อยในที่สุดมันก็หล่อก็สวยได้